หากคุณยังสงสัยว่าพวกเขาเหล่านี้คือใคร นี่ดูดูดูย้อนมาถือป้ายดิ ผมจะบอกพวกคุณเองว่าพวกเขาคือ pro player ของเกม FC Online ที่ได้สิทธิ์ตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ FPCC 2024 ซึ่งเป็นรายการระดับนานาชาติ ด้วยเหตุนี้ครับ ทางเกม FC Online จึงออกแพ็คใหม่มาให้ผู้เล่นทั่วไปได้ร่วมสนุกกับการลุ้นเชียร์การแข่งขันในครั้งนี้ นั่นก็คือแพ็คเชียร์ไทย FPCC 2024 ถ้าคุณอยากลงทุนคลิปนี้มีคำตอบ ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น FC ออนไลน์ให้เก่งขึ้น หรืออยากจะรู้พื้นฐานในเรื่องเกมรับเกมรุกต่างๆเนี่ยสามารถมาลงคอร์สผมได้นะครับ ผมมีคอร์สสอนแนวทางการเล่นอยู่ครับ ราคา 150 บาทต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับการันตีดีขึ้นแน่นอนทัก inbox มาได้เลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยเติมเรียบร้อย 50,000 FC ครับ500 บาทไทย เติมเพื่ออะไร เติมเพื่อจะมาเหมาแพ็คเชียร์ไทยใน FPCC 2024 500 บาท 50,000 FC ได้ 5 แพ็คดูดิ แล้วที่สำคัญคือ ถ้าไทยได้อะไรนะ ถ้าทีมไหนทีมหนึ่งในเนี้ย เข้ารอบต่อๆไปมันก็ได้เพิ่มรอบละหมื่น FC คือเขาจะแจกคืนมาใช่ไหม <coughs> มันก็แจกคืนมาเนาะเข้ารอบ 6 ทีมสุดท้าย จากเนี้ยที่เราเสียไปหมื่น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 ทีมไหนที่เข้าเนี่ยเขาก็จะคืนมาให้10,000ครับ เข้ารอบ semi ก็คืนมาอีก10,000เข้ารอบ final ก็เข้ามาอีก10,000ส่วนถ้าชนะรอบ final ได้แชมป์เนี่ยได้อีก20,000การันตีได้3 4 50,000 50,000 FC เท่ากับว่าถ้ามีทีมไทยได้แชมป์ FPCC รอบนี้นะครับ เท่ากับ 500 บาทที่คุณเสียไปนะครับ คุณจะได้คืนมาทบต้นทบดอก เท่ากับคุณไม่เสียอะไรเลย แล้วคุณยังได้กำไรจากการที่เปิดการ์ด HG 5-8 และได้เงิน M อีก 50,000 M เฮียอะไรมันจะคุ้มขนาดนี้ครับ ของโคตรดีการีน่า ขอบคุณที่ออกโปรดีแบบนี้มาให้นะครับ ขอบคุณครับ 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 โอเคมาพูดพร่ำทำเพลง เอามา 1 2 3 4 5 เราจะกดตั้งแต่อันแรกนะครับ ไปถึงอันสุดท้ายเนาะเราจะได้ดูว่าเราไม่ได้ชี้นำว่าเราเชียร์ทีมไหนเนาะเพราะว่าคนไทยอยู่แล้วเราเชียร์ทุกทีมนะครับ เชียร์เชียร์ผิดเลย เชียร์ทุกทีมเนาะเราเชียร์ทุกทีมเนาะเชียร์ทุกทีมอยู่แล้วนะครับ เชียร์ทุกทีมนะครับ เชียร์ทุกทีมนะครับ ผมไม่บอกนะครับ ว่ารอบนี้ผมเชียร์ทีมไหนเนาะผมไม่บอกนะครับอ้าวซื้อแล้วเหรออ๋อซื้อแล้วครับหมดแล้วครับ ตังค์เหลือ3,300 FC ครับ คราวนี้เราก็จะได้ทุกใบมาเพื่อเปิด ได้กลิ่นเค็มๆอ๋อ เค็มๆอะไรอะน้อง แปลกๆเหรอ <laughs> นี่ครับ พอเราซื้อแพ็คปุ๊บ เราจะได้เหรียญโทเค็นเชียร์ไฮได้สปอร์ต เหรียญแกรดเหรียญรอยัลฟัดเหรียญชลบุรี เหรียญแอดไว้นี่ฮะ แล้วก็ได้เงินอีก 50,000 M ฟึบเฮียโทเค็นเชียร์ทีมไทยใน ตามนี้นะ 50,000M แล้วก็ได้ Manager Card AUG ในเดือนสิงหามา 38 ชิ้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ นี่ครับทีเด็ด ทีเด็ด 7 ย่านน้ำ มันคืออันนี้ SPL RTN SG บวก8มันธรรมดาอยู่แล้วที่เราจะได้ SG มันคงไม่ล็อก SPL อยู่แล้วล่ะครับ ถูกไหมเท่าที่ผมเข้าใจได้ มันไม่ล็อกหรอกนะ มันจะล็อก SPL อะไรวะ พร้อมนะ ถ้าพระเจ้ามีจริง ขอกุลิต RTN เคชา SG อาเมน เฮ้ย HG อุ้ยอังกฤษ อุ้ยบัคลี่โอ้ แลมพาร์ดเหรอ เอ้ยแต่8ก็ดีแล้วครับ โอเคแต่8ก็ดีแล้วครับ มัน30,000ครับ ขายได้ครับ5 ถึง 8เออ ผมลืมเขาว่ามัน5 ถึง 8ได้8ก็บนหัวมึงแค่ไหนแล้ว มึงหวังอะไรนักหนาวะแล้วไปทีเผลอ ไม่สนใจครับ ชมนกชมไม้ อุ้ยไฟไหม้แล้วเหรอ ผมเห็นหางตา เฮ้ย อะไรอะ ไอ้เฮียแพ็คล็อก8นี่หว่า แบบไม่เห็น แต่แอบดู เอ๊ะทำไมมัน โอ้โห ไอ้เฮีย มันบอกแล้วว่า success สองตัวนั้น success ละพอละ หลับตาหลีหน่อยเอาปิดตาแกล้งปิดตาหน่อย เออ เริ่มแปลกๆเว้ย น้อง เริ่มแปลกๆเริ่มแปลกๆเริ่มแปลกๆเว้ยใบสุดท้ายเริ่มแปลกๆหมุนน่ะหมุนน่ะ ผลน้ำมนต์น่ะ ผล3 ทีน้ำมนต์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สาธุสาธุสาธุ สาธุหนึ่งเดียวตรงนี้ ตามนั้นนะครับทุกคน ก็ สิ่งที่ผมทำลงไปนะครับ500 บาทไทย ได้ เงินมา 50,000M แล้วก็ได้เดวิดตัวละ 32,000 ได้อาเกตมา 22,000 เท่ากับได้ 7-8 แสน M ได้ประมาณเกือบแสน M ได้ครับ เกือบแสน M เนาะประมาณนี้